อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเกมเจ็ดบาป ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่ม กาชาตู้ ดัสลอสเวนกาชาฉลอง ครึ่งปี อืม เห็นเขาก็บอกว่าตัวนี้ดีน่าเก็บนะ ส่วนตัวผมก็ ผมไม่รู้ว่าจะไปใช้ทำอะไรอ่ะ ผมจะ ก็อยากได้นะ ผมอยากได้เอาไปใส่ชุดเรียกบอสอ่ะ จะเอาไปเรียกบอสตัวไหนของเองวะ เนี่ย ที่ผมอยากได้อ่ะ จะมาใส่ชุดสูทฮีโร่ เป็นเสื้อผ้าที่ คนเขียนเจ็ดบาปเนี่ย คือ คือคนแต่งอะนะ คนเขียนอะ เขาออกแบบเสื้อผ้านี้เอง ถ้าใส่ รู้สึกบัฟมันจะเป็น มันจะเรียกบอสตัวไหนออกมาเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ ผมอยากได้แค่นี้แหละ จริงๆ งั้นก็ ไปเริ่มสุ่มกันเลยนะ ก่อนที่จะสุ่มครั้งแรก ผมขอไปล้างดวงก่อน โดยการไปที่สุ่มอุปกรณ์ ปีรายวันไปเลยป่ะ คลิปนี้อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อย อันนี้ผมไม่แน่ใจ แรมผมวิ่งร้อยและ ซี พี ยู จะวิ่งร้อยเหมือนกัน เคลียร์ดวงไปเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็ ดัตลอสเวน แล้วก็อัตราการปรากฏเนี่ย ไม่เพิ่มเรทด้วยนะ ปกติเพิ่มเรทเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ป่ะ การที่เพิ่มเรทเป็น ศูนย์จุดห้า มันก็เหมือนไม่เพิ่มแบบโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ยตัวหน้าตู้ แต่พอมันไม่เพิ่มเนี่ยแบบ โอกาสออกน่าจะแบบ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟาฟราวดิน ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะ มันมายัดในตู้ด้วย คือแบบ โอเค ขออะไรก็ได้ เอา เอาดามันฟ้ามาอัพ อันติก็ได้ ดันรอเวนก็ได้ หรือปลาเขียว ไปเลย โอ้ เอฟเฟกต์ไม่มีเลย ดัดไม่แปลงร่าง โอเค โดนตบ โอเค ดีนะไม่โดนตบกระเด็น ดัดไม่แยกร่างหน่อยเหรอ โอ้ยสองทอง ขออนุญาตสคริปต์เลยละกันนะ สองทอง ปวดใจจริงๆ อีกครั้งแล้วกัน เฮ้ย หมูมา แปลงร่างแค่ครึ่งแขน รับได้อย่ากระเด็น โอเค ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาสอยู่ เออ แต่ว่ามันสีฟ้า เอาไงดีครับ ไปเลย อุ้ย สีทอง ก็เปิดหน่อยก็ได้ เผื่อแบบ โอเค หมูป่าออกตัวนี้ โอเค สคริปต์แล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว หกสิบเมตรแล้วอ่ะ เอาไงไง ขอไปเปลี่ยนเพลงที่ลงเตรียมแล้วกัน สงสัยเพลง Dragon Ball จี ที ดัตคงไม่ชอบ เราต้องเปลี่ยนไปเป็นเพลง Perfect Time แล้วล่ะ Perfect Time เออ ตึง ดัต จง มาสถิตที่ไอดีข้าเถอะนะ เจ้าเมโรโอ เจ้าเมริโอดัส ลอสเวน จงมาสถิตในไอดีข้าเดี๋ยวนี้ ตึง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  อืม ไปเลย อุ้ยหมูมา อุ้ย ต้องมาแล้ว เอ้ยดัส เมลิโอดัส แก โดนตบปิ้วได้ยังไง ลุงเหรอลุงโหยทอง เข้าหน้า เข้าหน้า เข้าหน้าดัตเนี่ยแหละ โอ้โห โอทอไม่ไม่ไม่แตกลุงมาเลยเหรอ เฮ้ยอาจอาจจะแบบเป็นตัวแตกลุงก็ได้นะใครจะไปรู้ ไทชูออกไปทวีโก้ไม่ต้องการออกไป คิวทันเดอร์อ๋อยังไม่แตกลุง โอเค มัสมัสไปเลยไม่เอา อัศวินศักดิ์สิทธิ์รูนไม่เอา แตกลุงปะ โอ้ไวไฮ ลุงมาลุงมาลุงมา โอ้ยเกียร์มอ น่าจะครบแล้วล่ะ สกิปเลย ไม่มีตัวแตกลุงทักตัวเลยครับ ฟัง Perfect Time ใหม่มันแบบ อาจจะมีดวงก็ได้นะ Next time ไปเลย เฮ้ยหมูว่าเหมือนเดิม โอ้ยดัดทำไมดัดกระเด็นอีกแล้วอ่ะโอ้ยโดนตบปิวอีกแล้วเหรอ ดัดนี่นายนายเป็นเผ่าปีศาจจริงปะเนี่ยทำไมนายอ่อนแอจังเลยอ่ะเมเรโอดัส แตกแตกลุงเหอะแตกลุงหนึ่งสองสามสี่สีทอง ไทชูไม่เอา อ๋อยังอยู่มาสมาไม่เอาออกไป กอนกิอูดด้วยออกไป แตกลุงปะ โอ้เจลิโก้ กุสตาฟ แตกลุงแตกลุงโอ้กุสตาฟ แตกลุงวะ เจ้าของหมูเมเรโอดัส ไม่ไม่ต้องไปฟังเพลงอะ กดสุ่มมันอย่างนี้เลย สัมผัสได้ถึงความเกลือของดัสลอสเวน สีทองแล้วโอ้โหถือกิ่งไม้จะบ้าตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแตกลุงแตกลุง อะไรครับเนี่ย เดสฟอส เฮดิเซน อะไรอะไรอะไร อีล่า อิลคาซิมัส เอ้ยใช่ปะ ชื่ออะไรนะ กีล่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน
มันชื่อเมริคิวล่ามันไม่ใช่กีล่า
กุสตาฟ สวินศักดิ์สิทธิ์ลูน จูโด เจริโก้ ลูน อย่างน้อยก็ได้ตัวไม่ซ้ำ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเพชรเหลืออีกประมาณสองโลแล้วอะ จงมาสถิตที่ ไอ ดี ข้าเถอะนะดัสลอสเวน จงมา ไม่เอาเดฟฟอร์สนะ
貴様ごときを殺すの大罪が戒めを打つ時だ。大罪が戒めを打つ時だ。
สาม สอง หนึ่ง หมูมา อุ้ย ฝาลุง ฝาลุงเอ้ย ดัดแปลงร่าง เอ้ย สวนกลับได้ครับ อันแน่ อ่ะ เอาไปเลย หนึ่งท็อป หนึ่ง เอส เอส อาร์ พาลุงแสดงว่าเป็นตัวที่เรายังไม่มีใช่ไหม เฮาเซอร์ โอเค ยังไม่ ยังไม่ ฮิวโก้ อลิซาเบธแกมาหลายใบแล้วนะอลิซาเบธแอนด์ฮอกเนี่ย เราเป็นอะไรกันอลิซาเบธทำไมแกถึงมาเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ไปแลกการ์ดเอ้ยถ้าไม่ไปแลก เอส เอส อาร์ ตัวอื่นนะ อันติอลิซาเบธตัวนี้คงเลเวลหกแล้วอ่ะ ไซมอน สไลเดอร์ มาสมาส ดีแอนเน่ มาสมาส ฮิวโก้ ลูน เฮ้อคุณหลอกดาวฟ้าลุงมันต้องตัวไม่ซ้ำสิหรือเราเข้าใจผิด Perfect Time ไม่สามารถเรียกเมโลดัสได้แล้วก็ งั้นเราต้องใช้เพลง Avenger แล้วล่ะ แก ต้องมาสิงสถิตในดีค่านะเมริโอดัส เข้าใจหรือเปล่า ตึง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  จงมาเดี๋ยวนี้ข้าขออัญเชิญ ไม่สิผิดผิดผิดเรื่องผิดเรื่อง Draw ข้าขออัญเชิญเมริโอดัสลอสเวนตรงสนาม พูดถูกก่อนนะ มันจบแล้วล่ะอนาคิน โอ้ม กระเด็นเฮ้อ ดัตไม่แยกร่างบ้างเลยเหรอ อะไร ส่วนเข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้า โอ้ยระเบิด อะไรอะทองถามหมอทักคลิป น้ำตาจะไหล อะไรครับเนี่ย สงสัย มันอะจะต้อง ให้ใช้ตั๋วฟรีจากกล่องฉลองครึ่งปี นั่นก็คือตั๋วเมลิโอดัสลอสเฟน เมลิโอดัสไอ ได้ไหม <laughs> ไปเลยแล้วกัน จงมาสิงสถิตในไอดีข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเมริโอดัส โอ้ยเอ้ยกระพริบตาอยู่นะ เฮ้ย สวนได้ โอ้ยไม่ได้ ได้ได้ได้ แยกล่าง แยกล่างเหอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมลิโอดัส สาม สองหนึ่งไปเลย เอ้ย เข้าหน้าเต็มเต็มสิครับ ตัวเดียวก็เสียวได้ กาลัน แกแกแก ข้าไม่ได้อยากได้แกสักหน่อยเจ้ากาลัน มันอยากแต่ความจริง ข้าพูดความจริงเลยเนี่ย ข้าไม่ได้อยากได้แก ผมก็อยากได้นะไปอยากได้ กาลันด้วย ในตู้นี้นะ
何？お前はもう死んでいる。
แกมาทำไม ข้าเกลียดแกที่สุดเลย ไอเราก็เรียกว่าดันร้อยเบนจะออกมาแบบแยกล่าอะไรเงี้ย ตัวเดียวลุงนี่ก็ดีใจแทบแย่ฮะตึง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  แก เพชรข้าไม่พอแล้วเนี่ย ข้าจะร้องไห้อยู่แล้วนะ ถ้าอย่างนั้น เราไปแลกตัวก่อนเลยละกัน ร้านค้าอีเวนต์ ตอนนี้ อุ๊ย เหมือนเต็มใจให้แลกอะครับ จะมาแลกป่าแดง เหลือห้าเม็ด ก็เสร็จสิครับ เอาไปเลยอลิซาเบธ นัด มันแดงเหรอ เคียมอ เฮนิเซน การัน การันกับเบ็ด เอาอะไรดี เอาการันแล้วกัน ในที่สุดก็ได้ป่าแดงมาแล้ว ในที่สุดเราก็จะมี ทีมป่าแดง เฮ้ย แป๊บนึง เรายังสุ่มไม่หมดนี่หว่า Payback นี่ได้อีกหนึ่งตั๋ว ครั้งนี้แหละ เจ้า ต้องมาสิงสถิต อยู่ในไอดีข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะไม่ยอมนะ ตึง ตึงดึง ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษเลยเหรอ กิ่งไม้ซะด้วย สวนได้ โอ้ยรับได้อยู่ ยังพอมีลุ้น โอ้ม ไม่ไม่สนใจแยกร่างมากเลยเหรอ เมโลดัส แยกร่างโชว์หน่อย โอ้ ไม่เลย คือ เกลือครับผมวันนี้ ท้าย ก็ไม่ได้เมลิโอดัสลอสเวนกะว่าจะปั้นเวลแปดสิบหกดาว เลยภายในทันทีของพร้อมมาก แต่ว่าเพชรไม่พร้อม สงสัยข้าต้องตัดใจกับเจ้าแล้วล่ะ เมลิโอดัสลอสเวน ลาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันหลัง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบาย แถมแถมแถม เมื่อกี้ลืมรับของในจดหมายอะนะ จึงมีเพชรพออยู่อีกหนึ่งโล เท่านั้น เมโลดัส ลอสเวน เมโลดัส เมลิโอดัส เวน เออ ตึง ตือดึง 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 เฮ้ย หมูมา เฮ้ย แปลงร่างครึ่งแขน สวนได้ สวน สวน โอ้ รับได้อยู่ ลุง ลุง โอ้ ฟ้า ฟ้าไม่มี ฟ้าเศร้าใจ ลุง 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 ไม่มีลุงเลย โอเค เกลือเหมือนเดิม บ๊ายบาย